สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้พี่เผาก็มาอยู่กับ clcokviile คำสาปร้ายของ เดอะชาโด กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ YouTube Channel พงศ์สุภาวิชาดีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เผาก็จะมาสัมผัสวิถีชีวิตแห่งการท่องโลกอาณาจักร clcokviile อีกครั้งหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะทุกคน <laughs> วันนี้พี่เผาก็จะมา ภาคตำนานในตอนที่สิบ อืมสิบ สิบอะไรวะ สิบหกหรือสิบห้า ใครรู้บ้าง เดี๋ยวไปดูสิ
แม่ก็ไม่ได้พกนะ ขอดูของเล่นหน่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ดูดูจากตอนที่ไหนนะ
จะนอนแล้วเหรอ
อ๋อ ตอนที่สิบห้าค่ะอภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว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 เพิ่งเปิด <laughs> วันนี้นะคะ พี่เผาก็จะมาภาค ภาค clcokviile คำสาปร้ายของเดอะชาโดนะคะ ในตอนที่สิบห้านะคะ
แบนๆนะ
ก่อนที่เราจะไปภาค clcokviile นะคะ เดี๋ยวพี่เผาเนี่ยก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ นะคะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยพูดถึง ประจำเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะพูดถึงอะไรนะคะโอ้เมษายนขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในตอนที่มีชื่อว่าเรือผีสิงอ่ะอ่ะอ่ะ ถ้าอยากจะพร้อมแล้วก็ ไปพร้อมกันนะเลยณบัดนี้เลยค่ะ ตอนเรือผีสิง สวัสดี วันนี้มีเรื่องราวตำนานเก่าได้ยินมาว่า ท่านเดอะซาโดเขาอยากจะให้ฉันไปเยี่ยมอะไรบางอย่างหนึ่งสินะ ฉันนึกถึงเรือผีสิงฮะเรือผีสิงนั่นเหรอเนี่ย แม่มันดูน่าขนลุกซะเหลือเกิน ฉันว่านะเด็กๆคงจะไม่ให้พวกเขาดูแล้วหัวใจจะวายฉันว่านะสินะเนี่ยโอ้ ดูเหมือนว่านะทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้สิอ่าฉันว่านะรีบเดินกันดีกว่านะ อ่าฉันเดินมาถึงตรงนี้แล้ว ฉันเตรียมตะเกียงไว้เผื่อมันมืดมนนิดหนึ่ง อืม
เดี๋ยวนะไอติมมีอะไรบ้างไม่รู้อ่ะ
อ้าฉันคิดออกแล้วรีบไปที่เรือกันดีกว่าอืมนั่นสินะ ฉันได้ยินว่าฉันได้ไปที่อื่นสักทีหนึ่งโอ้ยฉันเวียนหัวจริงๆเดี๋ยวก่อนนะคะอานาสวัสดีมาสเตอร์การ์ดฉันแค่อยากจะขอพวกเธอไปคืนดีกับฉันนิดหนึ่งฉันมีงานจะเซอร์ไพรส์พิเศษให้เธอ ฮะเดี๋ยวก่อนนะ ใครปลดปล่อยเดอะซาโดตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรหรอกเรารีบไปกันดีกว่าโอ้นั่นสินะใครมึงอามาปลดปล่อยเดอะซาโดนั่นดูเหมือนว่า โอ้โอ้โอ้ฉันปวดหัวซะเหลือเกินโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันที อ่าตะเกียงนั่น มันทำให้ฉันหายปวดหัวซะแล้วนี่นะเนี่ย อ่า ฉันว่านะฉันเดินมาถึงตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอะไร อะไรหักนั่นน่ะ บูม คุณพระคุณเจ้าสะพานหักอีกแล้วไม่นะ ดีนะที่ฉันไปดูว่าสะพานนั้นมันขาดอยู่ฉันเกือบจะโดนผ่าซะแล้วสินะอ่าดีนะที่ฉันมาถึงเรือเล็กจนได้เดี๋ยวรอเดอะซาโดมาที่นี่กันละกัน นี่แกมาช้าเกินไปหรือเปล่าเดอะซาโด ฮะฮะฮะเฮ้ยต้องฉันต้องขออภัยดีนะ คือฉันมีงานธุระทั้งหมดทุกอย่างที่ฉันต้องทำอยู่ เอาล่ะเรารีบไปกันดีกว่านะ ไป เดินเรือได้ อ่า เธอจอดไว้ตรงนี้ได้กันไหมฉันหิวน้ำอ่ะ อ่าฉันหายจนได้ ทีนี้ก็ออกเดินทางไปต่อได้แล้วนั่นไงเรือผีสิง มันไม่เห็นจะเรือผีสิงตรงไหนเลยมันคงจะน่ากลัวซะเหลือเกินเลยนะมาสเตอร์การ์ด โอ้โหมาสเตอร์เดอะซาโดฉันปวดหัวซะเหลือเกินเออเออเฮ้ยเฮ้ยดีนะที่ฉันมีกระเทียมวิเศษนั่นไปกันต่อกันดีกว่านะเดินเรือได้อ่านั่นไงเรือผีสิงเฮ้ยเราไปเจอกล่องบางอย่างหนึ่งดูดิดิเดอะซาโดนั่นเรือของเรานี่ ฮะ เป็นกล่องสมบัติที่สวยที่สุดในโลกเลยนะอ่าสมมติว่าเดอะซาโดคงจะไม่มาซะแล้วคงจะกลัวกันหมดแล้วนะ ฉันต้องขอบใจที่มาร่วมเล่นกับพวกเรานะแล้วไว้พบกันใหม่